ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุด รีวิวและรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศที่ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า มาร์คัส C Fighter โดรนโดรนรบไร้คนขับรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการป้องกันประเทศและการบินหากคุณเป็นคนที่สนใจในเทคโนโลยีโดรนและยุทโธปกรณ์ทางทหารสมัยใหม่ วิดีโอนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด สองพันยี่สิบห้า มาร์คัส C Fighter โดรนคืออนาคตขององค์การสู้รบทางอากาศโดรนลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความล่องหน ความแม่นยำและการทำงานแบบอัตโนมัติเต็มไปด้วยคุณสมบัติที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในโดรนรบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกพัฒนาโดยโครงการเทคโนโลยีขั้นสูงที่มีความลับสุดยอดมาร์คัส ซีถูกสร้างมาเพื่อทำภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตของนักบิน สิ่งแรกที่ทุกคนจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับมาร์คัส ซีคือดีไซน์ที่เน้นการพรางตัวตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยรูปทรงที่คมชัดและมุมลาดเอียงทางอากาศพลศาสตร์พร้อมวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ที่ช่วยลดสัญญาณการตรวจจับจากศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพสีดำด้านและสีเทาเข้มของตัวเครื่องไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการพรางตัวในสนามรบหลากหลายรูปแบบอีกด้วย ในด้านสเปคมาร์คัส ซีนับว่าน่าประทับใจอย่างมากมันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงในระดับต่ำกว่าความเร็วเสียง พร้อมลดเสียงรบกวนระหว่างการบิน โดรนลำนี้มีรัศมีปฏิบัติการไกลกว่า สองพัน กิโลเมตร เหมาะสำหรับภารกิจระยะไกลลึกเข้าไปในเขตของศัตรู อีกทั้งยังสามารถบินได้สูงกว่า ห้าหมื่น ฟุตช่วยให้หลีกเลี่ยงระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกจุดเด่นของมาร์คัส ซีคือความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นระยะไกล ระเบิดอัจฉริยะหรืออุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้โดรนลำนี้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งเชิงรุกและเชิงสนับสนุน นอกจากนี้ยังติดตั้งเซ็นเซอร์ขั้นสูง เช่นกล้องตรวจจับภาพไฟฟ้า เซ็นเซอร์อินฟราเรดเรดาร์แบบถ่ายภาพสังเคราะห์และระบบรวบรวมสัญญาณข่าวกรองซึ่งช่วยให้สามารถลาดตระเวนตรวจจับเป้าหมายและทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ครบจบในภารกิจเดียว สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือระบบปัญญาประดิษฐ์และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจแบบอัตโนมัติมาร์คัส ซีสามารถปฏิบัติการได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ลดภาระการควบคุมจากเจ้าหน้าที่ภาคพื้น ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะช่วยให้โดรนสามารถนำทางในพื้นที่ซับซ้อน หลีกเลี่ยงภัยคุกคามและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังมีระบบสื่อสาร Data Link ที่ปลอดภัยสำหรับการควบคุมแบบเรียลไทม์ แต่หากเกิดการตัดสัญญาณการสื่อสาร โดรนก็ยังคงปฏิบัติภารกิจต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง สองพันยี่สิบห้า มาร์คัส C Fighter Drone ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางของสงครามทางอากาศในอนาคต ด้วยความสามารถในการพรางตัวความเร็วระยะทำการที่ไกล และความยืดหยุ่นในภารกิจทำให้มันเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมศักยภาพทางการทหาร พร้อมลดความเสี่ยงต่อชีวิตของมนุษย์ในสนามรบยุคใหม่ WKP Auto จะยังคงนำเสนอรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ การบินและยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ล้ำสมัยให้คุณอย่างต่อเนื่อง หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข้อมูลข่าวสาร รีวิว และสเปคของเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง มาร์คัส-C Fighter Drone อย่าลืมกดติดตาม WKP Auto และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมครับ